ใครที่ปลูกพะยูงแล้วเป็นเหมือนทิศบ้างครับ พะยูงไทยนะครับ ยอดหัก พะยูงยอดหักแบบนี้นะครับ เกิดจากเขาโดนแมงเจาะครับ โดนหนอนเจาะลำต้นข้างบนแล้วก็ลมพัด แล้วก็หักไป วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราขึ้นไปตัดแต่งกิ่งเขาใหม่ครับ คือตัดกิ่งที่มันหักออก ตัดยอดที่มันหักออกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปตัดแต่งกิ่งข้างบน แล้วก็เอายาทากันเชื้อราขึ้นไปทาด้วยนะครับ แต่ในกรณีของทิศมันสูงเกินเอื้อมจริงๆครับ สูงเกินเอื้อมก็เลยต้องแค่ตัดออกเฉยๆครับ แต่งกิ่งมากไม่ได้เสียวนะครับ สุดท้ายก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเขาครับ เราถามว่ามันเป็นเยอะไหมนะครับ ต้นพะยูงทั้งสวนเนี่ยเป็นต้นนี้ต้นเดียวนะครับ วิธีป้องกันก็คืออย่าให้หนอนเจาะนะครับ ซึ่งยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามธรรมชาติเขาครับ ถ้ามันหักแล้วก็แค่ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ นี่มันก็สูงมากแล้วครับ 5 เมตรแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ฝากกดติดตามที่วันในเกษตรด้วยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการสร้างรายได้จากสวนป่า สวัสดีครับ